นี้นะครับเราจะมาทำการเรียนรู้ นะครับการใช้ Google Sheet เอ พี ไอ นะครับมาช่วยในการ จัดเก็บ ข้อมูล Linebot ของเรานะครับ โดยเราจะจัดการอย่างไรนะครับ เราจะจัดการให้ Linebot ของเราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มข้อมูลนะครับลงไปใน Google Sheet ได้นะครับ สามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับ ค้นหาข้อมูลได้นะครับ ลบข้อมูลได้นะครับ โอเคในวันนี้นะครับผมจะมาทำการสอนเพื่อนๆนะครับ ในส่วนของ เว็บ Sheet ดี บี นะครับ ที่ให้เพื่อนๆสามารถที่จะ ใช้งานได้ฟรีนะครับ แต่ว่าอาจจะต้องกำหนดด้วย จำนวนนะครับ ว่ากี่กี่ครั้งที่จะใช้งานได้นะครับ อาจจะเป็นแนวคอนเซปต์ให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เดี๋ยวอนาคต ผมจะมาทำการสอนส่วนของ อการสร้าง Google Sheet เอ พี ไอ นะครับ ด้วยใช้ได้ตลอดไปนะนะครับ โอเค เราทำการขั้นแรกนะครับ ให้เพื่อนๆทำการ สร้าง Google Sheet นะครับ ใน Google ปกตินะครับ สร้าง Google Sheet ปกตินะครับ ที่เพื่อนๆเคยสร้าง Google Sheet ปกตินะครับ สร้างเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆทำการ คลุมดำนะครับ คลุมดำแบบนี้ กดตรงนี้นะครับ กดที่รูปแบบนะครับ เลือกตัวเลขนะครับ แล้วก็ให้กดคำว่าข้อความธรรมดานะครับ โอเค กดเรียบร้อยนะครับ โอเค ปกตินะครับ กดคำว่าแชร์นะครับ ให้เพื่อนๆแชร์เป็นสามารถที่จะ ให้ทุกคนสามารถ edit ได้นะครับ edit ได้ เพราะว่าเราต้องการเพิ่มข้อมูลเข้าไปได้นะครับ ให้เราลองสมมุติข้อมูลขึ้นมาสักสองข้อมูลนะครับ สักสองอันนะ สมมุติขึ้นมานะครับ อ่าสอง อ่านะครับ จากนั้นมาได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ Sheet ดี บี นะครับ ให้ทำการ สมัครสมาชิกล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นไปที่ Create New นะครับ ให้เอา Google Sheet ของเราตรงนี้ครับ Google Sheet ตรงนี้ Copy มานะครับ เอาไปใส่ในในลิงก์ตรงนี้ครับ กด Create เอ พี ไอ นะครับ อ่า เรียบร้อยนะครับ เราลอง Copy ส่วนของลิงก์ข้างล่างตรงนี้ดูครับ ข้างล่างตรงนี้ นะครับ นี่นะครับเราก็จะมี เอ พี ไอ ของเราด้วย Google Sheet อย่างง่ายดายนะครับ โดยที่สามารถเพิ่มลบแก้ไขค้นหาข้อมูลได้ทั้งหมดนะครับ เพื่อนๆ สุดยอดไปเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะดูส่วนของ Document ไปด้วยนะครับ เพราะว่าผมก็จำโค้ดไม่ได้นะ เราก็จะอ่าน Document ไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ เราไปที่ Dialogflow ของเรานะครับ อ่า Dialogflow ของเรานะครับ ให้เพื่อนๆนะครับสร้าง อ่า intent ขึ้นมาหนึ่ง intent นะครับ intent นี่เราจะสมมุติขึ้นมาว่าเราจะเพิ่มข้อมูลนะครับ เพิ่มข้อมูลผมจะบอกว่า insert นะครับ อ่า เพิ่มข้อมูล เพื่อเขียนให้เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงๆนะครับ อ่า เพิ่มข้อมูลเพิ่มอะไรล่ะ เราจะเพิ่มชื่อใช่ไหมครับ เพิ่มชื่อ เราจะเลือกใช้เป็น any นะครับ รับทุกอย่าง แล้วก็ name นะครับ กด request หน่อยเพื่อบอกว่า กรุณาพิมพ์ชื่อนะครับ พิมพ์ชื่อของคุณ พิมพ์ชื่อของคุณนะครับ โอเค เราจะทำแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ทุกอัน แล้วอันนี้ if ชื่อแล้วอ้อผิดอันนี่หว่า ใช่ไหมเราไปรอบเราต้องเอา ไอ ดี ก่อนใช่ไหมครับ อ่า ไอ ดี ก่อน ไอ ดี คืออาจจะเป็นรหัสนักเรียนเนาะ ไม่เป็นไร เขียน ไอ ดี ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะเพื่อนๆ ไม่ต้องเป็นต้องเหมือนกันนะครับ อ่า any เหมือนกัน อ่า ตรงนี้เราเปลี่ยนเป็นตัวเลขดีกว่านะครับ จะได้ปรับเปลี่ยนบ้าง อ่า ตัวเลข อาจจะต้องเลือกให้เหมาะสมนะ ไอ ดี โอเค กด กรุณา กรุณา กรุณาพิมพ์รหัสนักเรียนนะครับ โอเค ของคุณด้วย อ่ะ ของคุณ เราก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับ อันต่อไปเป็นเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรเราเอา any เลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำยากถ้าไม่มี any นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เข้าบ้างเข้าบ้างนะครับ ตัวจัดการตรงนี้แหละมันทำให้เรางงนะ ต้องเพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับ ต้องทดสอบดูนะ ที แอล กดอะไรครับ กะ กะรุณา กรุณา พิมพ์ เบอร์โทร ของคุณนะครับ โอเค กดเข้าไปครับ กด save เลยครับเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวก่อนจะกด save ให้ทำการ กดที่ fulfillment ก่อนนะครับ เลือก enable webhook ให้เรียบร้อยนะครับ กด save เลยครับ อ่ากด save เสร็จแล้วนะครับ เรามาทดสอบ ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ ผ่านไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับโอเค เราจะผ่านไลน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้มันช้ามาก อ่าแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เราจะพิมพ์คำว่าอะไรนะ เมื่อกี้เราพิมพ์คำว่าเพิ่มข้อมูลใช่ไหมครับ กรุณาพิมพ์รหัสนักเรียนนะครับ เราก็พิมพ์มั่วๆไปเลยครับ ปุ๊บ กรุณาพิมพ์ชื่อของคุณ เทสนะครับ สมมติ กรุณาพิมพ์เบอร์โทรของคุณ ตุ๊ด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 นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ได้แบบนี้ ถ้าคุณได้แบบนี้แสดงว่าทำถูกแล้วนะครับ เรามา ดูของเราคราวนี้นะครับ เราจะทำการเพิ่มข้อมูลนะครับ ให้เราไปที่ fulfillment นะครับ ให้ทำการ map ก่อนนะครับทำการ map ผม copy มานะครับ map map อะไรนะครับ เราจะทำการ map ส่วนของ insert นะครับ ที่เป็น intent ของเรา ฟังก์ชันเราจะตั้งชื่อ insert เหมือนกันนะครับ อ่าโอเค จากนั้นเราก็ไปสร้างฟังก์ชันข้างบนครับ ผมก็เขียน fu n c t i option นะครับ ฟังก์ชันชื่อว่าอะไร ฟังก์ชันชื่อว่า insert นะครับ วงเล็บปิดเปิดนะครับให้เรียบร้อย โอเค จากนั้นเราจะทำไปที่เว็บของส่วนของ ตัว Sheet ดี บี นะครับ ให้ลงให้ลงหาคำว่า Sheet ดี บี เอ พี ไอ ตรงนี้นะครับ หาคำว่า post นะครับ post post คือการที่เราจะต้องอ่า post ข้อมูล insert ข้อมูลเข้าไปนะครับ เราก็หาวิธีการนะครับอ่าลองลองดูวิธีการ เราลองดูวิธีการว่าทำไงนะครับ เราจะทำเป็นไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆ โพส อ่ามันอยู่ยังไงเนี่ยโพส ไม่เป็นไรเราลองดูพร้อมๆกันนะเพื่อนๆ มันติ อ่าหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูด้วยกันนะครับ Get เอ พี ไอ Patch Update นะครับ Get อันนี้คือตัวอะไรนะครับ ลองดูดิ อ่าเราจะใช้ JavaScript ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราลอง JavaScript กันนะครับ พร้อมกันเลยนะครับ ผมจะใช้ส่วนของ อ่า เราจะใช้ส่วนของ Excel ก็แล้วกันนะครับ Excel เนี่ย โอ้ย Excel นี่สุดยอดนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวลองลองเล่นดูครับ เราทำการ Copy ไปนะครับ Copy ตรงนี้ไปนะนะครับ ไปใส่ในฟังก์ชัน insert ของเรานะครับ แบบนี้เลยครับ ง่ายๆนะครับ ใส่แบบดื้อๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเราทำการอะไรนะครับ เราทำการ เอาตัวอะไร เราจะทำการเอาตัวนี้ครับ ตัวของเราเมื่อกี้ครับ Copy มานะครับ เอามาใส่ตรงนี้เลยครับ แทนตรงนี้ ใส่เข้าไปนะครับ ตัวเลขของเราปุ๊บนะครับ อืมโอเคไหมครับ จากนั้นนะครับ เรามาดูที่ Data ตรงนี้นะครับ Data เราต้องการจัดเก็บข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ไอ ดี name tel โอเค เราแก้เลยครับ มันจะอยู่ในรูปแบบของ JSON นะครับ ไอ ดี name name แล้วก็ tel นะครับ เราลองดูก่อนนะครับ เราสมมติตัวเลขกันมาก่อน สมมติตัวเลขกันมานะครับ ไอ ดี name ตึ๊ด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 สมมติขึ้นมา โอเค นะครับ เมื่อเราจะใช้งานจริงๆนะ ให้เรา return ไปด้วยนะเพื่อนๆ T U T U R N นะครับ โอเค return ไปด้วย อ่า เราจะได้แบบนี้นะครับ อ่า ถ้าเราบอกว่าถ้ามันเพิ่มข้อมูลสำเร็จล่ะ เพิ่มตรงนี้จากตรงนี้สำเร็จนะครับ เราก็จะทำการให้มันนะครับ ให้มันบอกว่าเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เพิ่ม ข้อมูล เรียบร้อยแล้ว อ่ะ กด deploy ครับ เดี๋ยวรอมันโหลดนะครับ มันจะใช้เวลานิดนึงนะครับ คือตอนนี้เราเรายังไม่ได้แอดจริงๆนะ เราสมมุติตัวของของตัวเลขไปก่อนนะครับ เราต้องดูว่ามันเข้าเข้าแล้วยังนะนะครับ เดี๋ยวเราเปิดไลน์รอเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคมาแล้วนะครับ เราทำการดูเลยครับ อ่า เราจะพิมพ์คำว่าอะไรเพิ่มข้อมูลนะครับ พิมพ์รหัสนักเรียนของคุณหนึ่งหนึ่งหนึ่งพิมพ์มั่วๆไปเลยครับ พิมพ์ชื่อของคุณ พิมพ์เบอร์โทร ปุ๊บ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  ถ้ามันสำเร็จมันจะบอกว่า เรียบร้อยนะครับ แสดงว่ามันยังไม่ได้นะครับ ตรงนี้ มันยังไม่ได้ เราก็กลับมาดูว่าทำไมถึงไม่ได้นะครับ หรือว่ากลับไปดู Google Sheet ของเราเข้าไหม โอ้ยเข้านะครับเพื่อนๆ มันเข้าแสดงว่ามันตอบแล้วว่าเรียบร้อยนะครับ เราพิมพ์อีกรอบมันอาจจะค้างนะครับเพื่อนๆ อ๋อ ผมรู้แล้วนะครับว่าทำไมถึงไม่ได้นะครับ มันไม่แสดง อ่า แต่มันเพิ่มข้อมูลได้นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้พิมพ์ agent ลงไปนะครับ ตรงนี้ โอเค มันก็จะเพิ่มข้อมูลได้แล้วรอบนี้นะครับ ถ้าสังเกตดูข้อมูลของเราเข้าแล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า แล้วเราจะดึงข้อมูลจากจากไลน์ของเรานะครับ ให้เราไปทำการพิมพ์โค้ดนะครับ agent นะครับ อ่า เดี๋ยวเราคัดลอกจากตรงนี้มาเลยดีกว่า agent parameter นะครับ อะไรนะครับ ก็คือเราจะมี ไอ ดี ใช่ไหม ไอ ดี เราจะเก็บไว้ในตัวแปรตัวหนึ่งชื่อว่าตัวแปร ไอ ดี นะครับ copy มาเลยนะครับ วางไปเรื่อยๆ ผมจะสอนวิธี copy นะครับ name ใส่แบบนี้เลยครับเพื่อนๆ tel นะครับ ใส่เข้าไป ปึ๊ดนะครับ ข้อมูลก็คือเราจะเอาดึงเอาพารามิเตอร์ของ ไอ ดี นะครับ ดึงของ name ดึงของ tel มาให้เรียบร้อยนะครับ ก็จากนั้นเราก็เอามาใส่แบบนี้เลยครับ ใส่แทนเข้าไปในตัวของตัวเลขที่เราแทนสมมุติขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ เอาตัวข้อความออกนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ครับกด deploy ครับ เราดูผลงานของเรานะครับว่าได้หรือเปล่า เดี๋ยวรอก่อนนะครับ มันยังโหลดอยู่ครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ผมจะย่อยเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะได้ดูพร้อมกันนะครับ โอเค นะครับ เราทำการเพิ่มข้อมูลลงไปนะครับ เพิ่มข้อมูลนะครับ กรุณาพิมพ์รหัสนักเรียนของคุณ บอกว่า สองสองสอง นะครับ มาผมก็พิมพ์ชื่อผมไปสมมตินะครับ ปุ๊บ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 เบอร์โทรของคุณนะครับ ตึ๊ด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  enter นะครับ ค้นข้อมูลเรียบร้อย นี่เห็นไหมครับ ข้อมูลของเรามาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อีกรอบอีกรอบ เพิ่มข้อมูลนะครับ อ่าพิมพ์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแมวดำขำไหมอ่าพิมพ์เบอร์โทรของคุณเพิ่มข้อมูลเรียบร้อยเห็นไหมครับ โอเคเห็นไหมครับ เราเพิ่มข้อมูลได้แล้วผ่าน Linebot ของเรานะครับ ลงไปในอ่าของ Google Sheet นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว part หน้านะครับ ผมจะมาสอนเพื่อนๆเรื่องของการอ่าการแก้ไขข้อมูลนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเจอกันใน part หน้านะครับ สวัสดีครับ